นะคะน้อง
อ๋อคนนี้แหละที่ที่ที่ บอกว่าไปไปเล่นบ้านพี่ไหม
อ๋อ
คนนั้นแหละพี่ผู้หญิงอะ ที่สั่งน้ำแข็งอะ
เป็นลูกค้าประจำหนูด้วยเหรอคะ
ใช่
อืม
บอกว่าไปเล่นบ้านพี่ไหม
อืม
บ้านพี่มีของเล่นเยอะ
อ๋อ น้องข้าวเคยไปหรือเปล่าคะ
ไม่
ไม่เคย หนูไม่ชอบไปเล่นข้างนอกใช่ไหม
ใช่
หนูชอบเล่นในบ้าน
ใช่
อืม วันนี้เขาซื้อกี่รอบแล้วลูก สองรอบปะ เมื่อเช้านี้รอบนึงเนาะคนเนี้ย
อืมใช่
อืม
เมื่อเช้านี้รอบหนึ่งวันนี้รอบที่สอง
อ๋อ
สงสัยอืมเห็นเห็นลูกชิ้นหนูอร่อยแต่แต่แต่เขาสั่งน้ำแข็งใสรอบที่หนึ่งอะ
ค่ะ อืม รอบที่หนึ่งเขาได้ซื้อลูกชิ้นไหมลูก
นะ
รอบแรกตอนเช้าก็ได้ซื้อลูกชิ้นได้ไหมหรือน้ำแข็งอย่างเดียวคะ
น้ำแข็งอย่างเดียว
ค่ะ น้ำแข็งอย่างเดียว อืม ลูกชิ้นหนูอร่อยสิใช่ไหม
อร่อย
อืม
ใช่รู้ว่าทำไมไม่ไม่ถึงรูดแบบนี้เพราะว่าเพราะว่ามันใส่ไปทางไม้ไม่ได้ไง
อ๋อต้องรูดไม้ออก
ต้องต้องรูดไม้ออก
ค่ะ น้ำจิ้มมันจะได้ อ่า โดนลูกชิ้นเนาะ
ใช่
อืม
ถ้าเราทอดไปอย่างนั้นไม้มันก็ร้อนเลยดิ
อ๋อไม้มันร้อนอืม
ไม้มันร้อนเราต้องทำแบบนี้ไม่ต้องรูด
รูด อ๋อ
รูด
น้องข้าวเคยช่วยคุณแม่เสียบไม้ไหมคะ เสียบไม้ เอาลูกชิ้นเสียบไม้ไหมคะ
เคยค่ะ
เคย อืม
หนูไม่อ้วนหรอกว่าเป็นยังไง
อ๋อ หนูไม่อ้วน อืม อ๋อ
หนู
จะเอาอีกอันหนึ่ง
หนูไม่อ้วนหรอก
ตายแล้ว หนูจะเอาอีกอันหนึ่ง
หนูไม่อ้วน
เออ จะดีเหรอ
ตี หนูไม่อ้วน
ขอแม่เปิ้ลก่อนป้าไม่กล้าอนุญาต ขอแม่เปิ้ลก่อน
แม่มาเอากินลูกชิ้นได้ไหม ได้
เอาเอาเอาจ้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 า จ้า
โอ้โห
แค่หมดพอแล้ว แม่เปิ้ลบอกพอแล้ว แค่หมด
โอ้ย
ตกใจ
ใจ อืม
หายเผ็ดหรือยังน้องข้าว
ฮะ
หายเผ็ดหรือยังคะ
หายแล้ว
หายแล้วอืม
มันสองในสองชิ้นไปเลย
เหลือสองชิ้นพอดีอืม
อันนี้ของเรื่องนี้
ค่ะ
ใช่ อันนี้ของใคร
อันไหนคะ
เนี่ย
อันนั้นถ้วยนั้นของหนู
นะแต่นั้นของป้า
ค่ะใช่ ค่ะ ห้ามกินห้ามกินรวมกับใครนะคะ
ใช่ อันนี้คือของลูกของป้า
ค่ะ ค่ะ
จะรวมกัน
อย่ารวมกันโควิดห้ามกินของรวมกัน
โควิดปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ
โควิดวิบวับวิบวับใครสอน
อืม หนูหนู
หนู
หนูซื้อมาเอง
อ่าหนูคิดมาเอง โควิดวิบวับวิบวับ
ฮะ มันใส่มาไม่ได้อะ
ค่ะ
ฮะ วิบวับวิบวับ
อืม
ทำทำจับ
ช่วงเย็นๆขายดีใช่ไหมคะ
ได้
อืมนักเรียนจะมาซื้อใช่ไหม
ใช่
น้องข้าวสงสัยอนุบาลคง ยังไม่เปิดอีกนานแน่เลยน้องข้าว
ยังไม่เปิด
อืมตอนนี้ประถมเปิดแล้ว
อันนี้ผสมเอาลองผสมก่อน
อ๋อเขารอให้ประถมเปิดก่อนอืม
ใช่ โอเค กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก